ทุกคนคะวันนี้เรามีสอบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจสอบแล้วก็ห้ามทุจริตนะคะ เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ นักเรียนทำอะไรกันคะ ทำอะไรอยู่ ไหนเอามาดูซิ
ไม่มีอะไรค่ะ
เอามาดู หลังสอบเสร็จไปพบครูที่ห้องด้วย เธอไปเอาโพยนี้มาจากไหน
เออ
พูดมา
หนูเอามาจากอาจารย์ศิวกรค่ะ
มีอะไร
วันนี้มีเด็กโกงข้อสอบบอกว่าเอาโพยมาจากครูคนนี้เพื่อแลกเงิน
จริงเหรอรู้ไหมว่าใคร
ครูศิวกรค่ะ
ได้เดี๋ยวพ่อจะเรียกประชุมครูทุกคนพรุ่งนี้ วันนี้ผมได้รับแจ้งมาว่า มีนักเรียนชั้นม.3 ทุจริตข้อสอบโดยมีครูคนหนึ่งเป็นคนปล่อยโพย
ครูศิวกรเป็นคนทำค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน
คุณเป็นคนทำหรือเปล่าคุณศิวกร
แค่โพยชิ้นเดียวจะรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนทำ
แต่ฉันมีพยานนะ เข้ามาเลยลูก
นักเรียน เธอได้โพยมาจากครูศิวกรจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
เฮ้ยแกฉันสอบติดแล้ว เฮ้ยเรามาดูว่ามีชื่อเราไหมนะไหนมีไหม เฮ้ยไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรนะแก เราไม่น่าทำแต่แรกเลยเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ขอขอบคุณครูมากๆค่ะที่ติวให้พวกหนูตอนนี้พวกหนูสอบติด English Program ที่พวกหนูอยากจะได้แล้วค่ะ
เด็กๆจำไว้นะคะ ความสำเร็จที่ได้มาจากความซื่อสัตย์จะมีค่ามากกว่าความสำเร็จที่ได้มาด้วยการโกงเสมอ เด็กๆจำไว้นะลูก ความพยายามไม่เคยทรยศใคร